เช้านี้ช่างหนึ่งเก็บเอวอย่างดีลูกค้าเชียงราย และก็มีตัดต่อปลายขาด้วย ลูกค้าเชียงรายท่านนี้เป็นลูกค้าประจำของช่างหนึ่งครับทำมาพักใหญ่แล้วแหละก็คือเป็นปีๆแล้วแหละก็วันนี้ก็ส่งมาเพิ่มอีกเก็บเอวอย่างดีแล้วก็ตัดต่อปลายขาด้วยครับจัดไป ครับโจทย์ที่ลูกค้าให้มาก็คือเก็บเอวเข้าเหลือ ยี่สิบห้า นะครับเป็นกางเกงแบบเหมือนยีนทรงบอยวัยรุ่นวัยรุ่นนะครับแล้วก็ตัด ต่อความยาวตรงที่วัดจากเป้ามา ยี่สิบแปด นิ้วนะเสร็จช่างหนึ่งก็คำนวณ ตามสเต็ปเนาะ คำนวณได้มาก็คือต้องเก็บเอวเข้าประมาณสองนิ้วครึ่งนะแล้วก็ความยาวความยาวตัดต่อไม่มีปัญหาอะไรครับผมก็นะช่างหนึ่งพยายามเก็บงานให้แบบคือไม่สังเกตไม่รู้ว่ามีการแก้ทรงนะครับก็คือการการการเก็บเอวอะเออมันจะต้องเก็บแล้วก็ซ่อนหรือว่าอะไรประมาณนี้เวลาลูกค้าผสมใส่แล้วก็แบบมันจะดูดีนะครับประมาณนั้น ช่างหนึ่งรับงานทั่วประเทศไทยครับก็สามารถส่งมาใช้บริการได้ถ้าเกิดเออ วัดอ่าถ้าวัดไม่เป็นช่างหนึ่งก็จะส่งคลิปให้ดูว่าเออเหมือนกางเกงตัวนี้ต้องวัดยังไงอะไรยังไงช่างหนึ่งก็ทำคลิปง่ายๆให้ลูกค้าเข้าใจง่ายๆครับวัดกับแบบที่มีอยู่ถ้าเกิดก็มีลูกค้าหลายท่านครับที่วัดไม่เป็นก็ส่งต้นแบบมาให้ช่างหนึ่งเลยครับต้องส่งมากันทั้งทั้งตัวที่แก้และตัวที่แบบเป็นแบบเนาะเออประมาณนั้นช่างหนึ่งก็จะมาประเมินหรือว่าลอกการบ้านจากตัวต้นแบบแล้วก็จะคัดลอกว่างั้นเถอะมาใส่อีกตัวหนึ่งแล้วก็คำนวณเนื้อผ้าใหม่นะครับก็ตามสไตล์อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับก็เป็นเกงทรงบอยเท่ๆครับจากจังหวัดเชียงรายเสร็จเรียบร้อยครับลูกค้าจากจังหวัดเชียงรายเก็บเอวอย่างดีแล้วก็ตัดต่อปลายขานะครับเดี๋ยวช่างหนึ่งไปส่งให้ครับ อืม Let's go let's go สวัสดี <laughs> กำลังไปส่งของนะครับลูกค้าเชียงราย อุ้ย บัตรคิวต้องหยิบบัตรคิวร้านนี้ไม่ได้เมื่อกี้ลูกค้าเข้ามาไอ้เมาส์โอ้ใจเย็นครับหยิบบัตรคิวกันใช่ไหมหยิบบัตรคิวหยิบบัตรคิวกันนะ จองเข้าแถวกันนะ ช่างหนึ่งหยอกหยอกน้องครับผมก็ร้านนี้อร่อยจริงๆครับมันนี้วันนี้กล้วยไม่มีนะครับวันนี้มีสองเมนูครับอยู่หน้า ธนาคารออมสินสาขาถนนหน้าเมืองสุราษฎร์ธานีครับ
นี่ ไปรษณีย์สุราษฎร์ธานี ไป
ที่นี่ไปรษณีย์เล็กบ้านดอนสุราษฎร์ธานี เย็นสบายสดชื่นมากเลยเราอยู่สักพักหนึ่งก็ได้ตรงเนี้ยเพราะมันไม่ร้อน
ส่งให้แล้วครับลูกค้าจังหวัดเชียงราย
ลูกค้า add ไลน์ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ LINE ID nung เจ็ดเก้าห้าห้า บริการทั่วไทยครับติดตามชมคลิปรีวิวหน้าครับว่าช่างหนึ่งจะทำงานอะไร